สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาที่อัมพวาสวนส้มโอลุงเชากันค่ะ และมาลงสินค้าให้ลุงเชาด้วย นั่นก็คือวัสดุปรับปรุงดินปลาหมักชนิดผงตราหัวใจยิ้มนั่นเองค่ะ เช้านี้ลุงเชาสั่งออเดอร์มา 3 ตันนะคะ เราก็ไม่รอช้านะคะ จัดให้ตามคำขอไปเลยค่ะ บริการส่งถึงสวนไปเลยจ้า ระหว่างรอให้น้องลงของเสร็จนะคะ เดี๋ยวป๊อปพาชมสวนกันค่ะ บรรยากาศดีมากทุกคนธรรมชาติสุดๆ ต้นส้มโอใบเขียวเข้มมันวาวสบายตามากๆเลย เดินมาไม่กี่ก้าวนะคะ เราก็เจอลูกส้มโอแล้วนะคะ ลูกใหญ่มาก ทรงสวย ลูกสวย ไปกันต่อเลยจ้า เดี๋ยวป๊อปพาทุกคนชมรอบๆสวนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ตรงนี้ก็มีส้มโอนะคะ หลายลูกเลยจ้า ลุงชาวบำรุงต้นบำรุงผลดีมากนะคะ ผลผลิตดีสุดๆไปเลยจ้า ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งลูกนะคะ แอบไว้อยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นกันเลยจ้า ข้ามสะพานกันก่อนนะคะ ตอนนี้ป๊อปก็พาทุกคนเข้ามาในสวนแล้วนะคะ เราก็จะเจอต้นส้มโอกำลังออกดอกเลยนะคะ เป็นช่วงที่กำลังติดดอกออกผลดีมากเลยค่ะ นี่จ้า ตรงนี้ก็มีจ้า ตรงนี้ก็ออกดอกนะคะ ตรงนี้ก็มีจ้า เดี๋ยวป๊อปก็จะพาทุกคนเข้ามาในสวนพาชมต้นส้มโอนะคะ ส้มโอดกมากเลยทุกคน ลูกเต็มต้นเลยจ้า ซูมกันให้เห็นกันไปเลย ลุงชาวบำรุงดูแลดีมาก และมีอายุหลายปีแล้วนะคะ แต่ต้นก็ยังสมบูรณ์ดี เป็นส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่นะคะ ซึ่งนิยมปลูกกันในเขตพื้นที่อัมพวา และได้ใช้วัสดุปรับปรุงดินตราหัวใจยิ้ม ซึ่งเป็นวัสดุอินทรีย์วัตถุดิบจากธรรมชาติ ลุงชาวก็ได้ใช้มาประมาณ 2-3 ปีได้แล้วนะคะ ซึ่งใช้อย่างต่อเนื่องเลย ก็จะช่วยปรับปรุงดินปรับสภาพดินให้อุดมสมบูรณ์ ลักษณะต้นส้มโอสมบูรณ์ดี ต้นก็จะอยู่ได้นานหลายปีนะคะ ใบเขียวเข้มมันวาว ลูกดก ทรงสวย และขยายผลใหญ่อีกด้วยนะคะ วัสดุปรับปรุงดินตราหัวใจยิ้มสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด และใส่ได้ทุกระยะของพืชเลยนะคะ จะใส่ช่วงบำรุงดอกบำรุงผล ทำให้ขั้วเหนียวติดผลดีผลดก ลูกใหญ่ทรงสวยและผลไม้ออกสีอีกด้วยนะคะ หรือใส่ช่วงหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตหมดแล้ว เพื่อบำรุงต้นแตกยอดใหม่สร้างใบใหม่